ทดลองอบกล้วยด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ กล้วยลูกเล็กเลยต้องผ่าครึ่งลูก ทดลองดูครั้งแรกค่ะ ฝาตั้งไฟ อบที่ สองร้อย องศา เวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ลองดูนะคะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงเป็นการอบครั้งแรกนะคะ <laughs> ใช้ไฟที่ สองร้อย องศา เวลาอบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลออกมาจะน่าทานหรือเปล่า
อ่ะไฟวะ
ไม่เป็นไรกลับด้านก่อนค่ะ
ตกใจเลย
เพื่อจะได้สุกทั่วถึง เพื่อให้กล้วยสุกทั่วถึง มือพ่อครัวนะคะเนี่ย <laughs> มือพ่อครัว
โอ้
ค่อยๆกลับค่ะ
โอ้
กล้วยอบใกล้สุกแล้วค่ะ กล้วยน้ำว้าอบ อบด้วยหม้ออบลมร้อน เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ใกล้สุกแล้ว น่าทานมาก
ตากแห้งต้องขุดหลุมแล้วก็เอาไว้ใต้ดิน นะ
อะไรคะ
ตากให้แห้งนะครับขุดแล้วส่งไปดินแล้วเอาดินถมอีกทีให้เป็นยุ่ย
อ๋อ ให้เป็นปุ๋ยอะ
เออเป็นย่อย
เปลือก หมายถึงเปลือกกล้วยนะ
โอ้ย
ค่ะ โอเค นี่เหลืองแล้วพี่ จ๋าเหลืองแล้ว
ส่งให้ใคร พี่
เด่นเป็นแต้นสุกแล้วเหลืองอลามเลยพี่ น่าทานมาก นี่นี่นี่
เจ๋วด้วย
<laughs>
ที่ที่ที่วางอันละ
แต่ ที่วาง
โอ้ย แจ๋วเลย
<laughs>
ได้ที่วางนี่อันเลย แม่ดีเลยอะ
สำหรับวางฝาหม้อวางบนหม้อข้าว
เท่อะ
<laughs> เท่เท่
ดูให้เหมือนเลย
นี่ทาทานมากพี่ เหลืองนะ อ่ะ ตักใส่จานพี่
เต็มแห้งไง
นั่นหนูเอาจานนั้นไหมพี่นั่น
ไปลองดูแห้งว่าอย่างนี้
จ้า จานสีเหลืองหนูวางไว้เนี่ย ร้อนนะระวัง เดี๋ยวปากพอง อร่อยป่ะพี่
อาจารย์เหรอ
เนี่ยจานเนี่ยค่ะจานเหลืองเนี่ย
อันนี้มันเนื้อสองชั้นนะเนี่ย
มันหนูกลัวอบไม่ แต่หมายถึงว่าอบสุกไม่ทั่วถึง
ถึง
เดี๋ยวให้ลองใหม่
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวอบใหม่อ่ะ เอานี้ออกก่อน
นิ่มต่ำเหรอเนี่ย
ค่ะ
นิ่มต่ำเหรอ
อันนั้นมันถาดสี่เหลี่ยมสำหรับรองของทอด
ทำไมลอง